ครับพี่น้องนะครับบั้งไฟที่เห็นอยู่คือทีมงานสุวรรณหงส์นะครับ เป็นบั้งแรก บอกใหม่ อ่า นี่ครับพี่น้อง รอติดตามผลงานเพิ่นนะครับพี่น้อง ครับ ขออนุญาตเด้อพ่อขอถ่ายคลิปได้ครับ บ่าววันครับ
มาป่ามา
สุวรรณหงส์นะครับอ่า
เอาล่างออกก่อนเนาะ เอาล่างออกก่อน ใครเข้า
ของผมบอกว่า
เอาหนึ่งสองสามเฮ้ย
ไปหมานๆนะครับ สุวรรณหงส์ครับทีมงานสุวรรณหงส์ครับ อืม ออกจากบังแล้วครับ บังแรก
ไปแล้ว
บังแรกนะครับของทีมงานสุวรรณหงส์
แดงน่ะไปแล้ว กำลังใจ
อ่าปีหกหกนะครับพี่น้องนี่ ไปรอรับชมเมืองเพิ่นจะไป ได้หน่อยลายซ้ำใดนะครับพี่น้องนี่บังแรกนะครับ สุวรรณหงส์ ทีมงานสุวรรณหงส์นะครับนำทีมโดยดรสายชนนะครับ ที่อยู่บนฐานนะครับพี่น้อง อีกหนึ่งหมัดเด็ดนะครับ รอติดตามผลงานเป็นยังไงนะครับ ก็เป็นบั้งแรกครับของปีหกนะครับของทีมงานสุวรรณหงส์นะครับ บอกใหม่ครับ
หางหางเบิ่งหางเด้อเบิ่งหางเด้อ หางหางเบิ่งหางเด้อเบิ่งหางเด้อ หางนี่นี่หางนี่นี่นี่ หางหางหางปลอดภัยปลอดภัย ไปไกลไปไกล หางหาง หางไปแล้ว หางไปแล้วเหลือหัวเหลือหัว ด้านหัวด้านหัว
ปลอดภัยปลอดภัย ได้บ่ บังกับวันมือละ มาแล้วไฟบางเดียวแก่ครับ
ไม่ระบาย
ไฟขึ้นย่างดี
ตึ้ม
ฮะ